สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แพ็กกี้อยู่ที่หาดใหญ่ ว่างวันอาทิตย์นะคะ แต่ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยขับรถจะข้ามไปมาเลเซียกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอารถไปเองนะ ไปจอดไว้ที่ด่านประดังเบซา แล้วก็ข้ามไปปีนัง ต้องบอกว่าหาข้อมูลอะเพิ่งจะหาเมื่อเช้านี้เลย เพราะว่าว่างตื่นแล้วสงสัยแฮงค์ไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่สะเดานะคะ เพื่อข้ามไปประดังเบซา ตอนนี้เหลืออีกประมาณกี่ 49 เอ้ยใช่ไหม 48 กิโล เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ด่านประดังเบซานะคะ ลองดูค่ะ ว่าเราจะเที่ยวมาเลเซียด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ไปได้ไหมนะคะ ตอนนี้ขับรถก่อนละกัน เดี๋ยวจะไปชนคนอื่นเขา ตอนนี้ก็คือเหลือ พอหนูไปตรวจที่ฝั่งนู้นเสร็จ แล้วก็ขึ้นรถไฟใช่ไหมคะ
อ่า
โอเค หนูก็มาแบบมั่วๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะเรา
อยากลองอยากลองค่ะ
มันต้องเดินทางด้วยตัวเอง ถามคนอื่นเตรียมที่ให้ความรู้
อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเขา
เนี่ยนี่มีพาสปอร์ตแล้วนี่เดี๋ยวยื่
ค่ะ
นที่ตู้เนี่ย เขาถามไปไหนไปเที่ยว
เที่ยว
อ่า
ประดัง
ไปเที่ยวปีนัง
อ๋อ โอเค
มาลำนี้กลับ
สวัสดีค่ะ
Gotta find my way to you.
นี่ค่ะ ประดังเบซา ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ แต่ว่าต้องไปซื้อตั๋วก่อน ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟไปปีนังกัน เขาน่าจะตรวจตั๋วหรือเปล่าตรงนี้ อ๋อ โอเค ไปไหนต่อวะ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ รถไฟจะมาประมาณเที่ยงครึ่งของเวลามาเลเซีย ตอนนี้ก็กำลังรอ โคตรงงอ่ะ เพราะว่า ไม่รู้ อะไรเลย แล้วก็ดูรีวิวเมื่อเช้านี้แล้วก็มาเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ETS ไม่รู้ว่าไปที่ไหน กัวลาลัมเปอร์อีกสิไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่เราไป ฝั่งนี้นะคะ รถไฟมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมา เลทไป2 นาที
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ เออนี่
นั่งใกล้ๆนี่แหละอุ่นใจ
ใกล้ๆกันดิ
อุ่นใจ
รถไฟตอนแรงเนอะรถไฟไทยกับรถไฟไอ้มาเลเซียนี่ ถ้าเบิ่งเอารถต่างกันหลาย ต่างเยอะครับ ย้อนยุคไปตั้งแต่รัชกาลที่ 5
นานกว่านั้นไหมอะพี่
ฮะ
นี่เบิ้งขนาดเบาะก็จะว่าต่างกันกับของเฮาแล้ว
แต่เราไปบ้านเราบรรยากาศก่อน บรรยากาศ ได้ชมวิวเลย
อ๋อ แต่ว่ากระจกนี้แต่โอ้ยได้อยู่ฝั่งนี้ได้อยู่
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that our love has capsized, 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 size, size, capsized, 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 size, size. Gotta find my way to you, way to you. No matter what I do, what I do. Gotta find my way to you, way to you.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized.
Sila awasi langkah anda.
เรานั่งมา 2 ชั่วโมงนะคะ
Please mind your step.
ถึงแล้วปีนังมาไม่ได้ยากเลย คุณวงเดือนสวัสดีค่ะ เรามาถึงปีนังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายรูปกินข้าวแล้วก็กลับหาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไม่มีรถไฟกลับ นี่เรากำลังจะลงนะคะ ก็บอกแล้วว่าให้มาชวนมามันไม่ได้ยากเลย ค่าเรือข้ามมา เอ้ย ค่านั่งรถไฟจากปะดังเบซามาที่นี่อ่ะ85 บาท แถมนะรถไฟแอร์ด้วยไม่ใช่รถไฟรัชกาลที่5เหมือนประเทศไทย ขอเราออกไปก่อนนะ แล้วก็เดิน กูจะเดินไปทางไหนวะเนี่ย ฉันก็พูดไม่เป็น ฉันก็มาของฉันได้ เขาขึ้นกันทางไหนนะ ตรงไหนคนเดินไปเยอะเราเดินตามเขาไปอะค่ะ ตอนแรกตังมาแค่ไม่กี่บาทเอง เขาบอกว่าแค่นี้ถ้าไปกลับก็พอ ถ้าไม่ซื้ออะไรมาก กินอย่างเดียวก็พอแล้ว เขาเดินไปตรงไหนเราก็เดินตามไปตรงนั้นแหละ โอ้ สูงใช้ได้ อยากมาก็มาสิคะรอบไหนที่แพ็คมาหาดใหญ่ จากหาดใหญ่อ่ะขี่รถมาฝากไว้ตรงด่านประดังเบซา แค่ ไม่ถึงชั่วโมงก็มาถึงด่านแล้ว นี่ข้ามมายังใช้เงินยังไม่ถึง200เลย โอ้โดนขึ้นชั้น3โอเค แล้วก็ ไหนว่าคำว่าเฟอร์รี่ เราต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเอาตั๋วก่อน ตั๋ว อยู่ไหนวะ ได้ออกไหมเนี่ย โอเค เขาได้ให้ถ่ายรูปไหมวะ ไปแล้ว แล้วก็ Terminal Ferry ไปฝั่งนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนทาง เมื่อก่อนนั้นก็คือจะเป็นทางนู้นนะ แต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงให้ไปทางนี้แล้ว ถ่ายรูปไปก่อน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวต้องเลิกไลฟ์สดแล้วแหละเราจะเอากล้องนี้ถ่ายรูป ไปทางนี้เหรอ ไปถูกไหมวะเนี่ย น่าจะเป็น ทาง ใหม่ เพราะดูในรีวิวอะไปอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางขวา สงสัยเขาน่าจะเพิ่งทำเสร็จใหม่ ใหม่ๆเลย ดีไม่ต้องเดินไกล ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เขา เพิ่ง ทำเสร็จ ใหม่ๆเพราะว่า ตอนที่มา ตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่นะคะเพราะว่าดูจากในรีวิวมาคือถ้าออกจาก ตรงที่ตรวจตั๋ว รถไฟแล้วต้องออกไปขวาไปทางขวาลงข้างล่าง แต่อันนี้เหมือนออกซ้ายแล้วเดินแบบลงลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ลงบันไดเลื่อนแล้วก็เดิน ง่ายๆเลย ขากลับก็กลับทางเดิมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอดู เราจะถึงปีนังกี่โมงเรามีเวลา ที่นี่ตอนนี้เวลาที่ปีนัง จะบ่าย 3แล้วนะคะ ถ้าไทยก็ประมาณบ่าย 2กว่า ตอนนี้เราต้องรีบ ไปก่อนเพื่อกลับมาทัน รถไฟรอบ 4:30นะคะ ถ้าตามรีวิวเดิมๆอะค่ะส่วนใหญ่อะเขาจะวนเข้าไปในตึกนี้ แล้วก็ ทะลุออกมาที่นี่ อ๋อ โอเค เราต้องไปซื้อตั๋วนะคะผม ว้าว พอเราลงลิฟต์มา เราก็จะมาเจอที่ซื้อตั๋วนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเขาทำใหม่หมดเลยอะจากที่เราดูรีวิวมามันไม่ใช่แบบนี้ รอบนี้เรารู้สึกเหมือนแบบ มันดีขึ้น รอซื้อตั๋วนะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะ ค่ะเขามีบัตร ข้ามไปได้เลย แต่เราน่าจะต้องซื้อตั๋วข้ามไปนะคะ ขึ้นเรือกันนะคะ
然后这边再把这张卡。
มาค่ะ ถึงกันแล้วนะคะ ปีนัง ดูเมืองเขาก่อน ไปค่ะ ไปหาอะไรกินกัน รู้สึกหิวมากๆเลย ไม่ไหวแล้วครับผม เรามาถึงแล้วนะครับผมปีนัง ก็ไม่ได้มายากนะ ตอนนี้เราถึง ปีนังแล้ว แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ คนก็เลยดูน้อยๆหน่อย โอ้ขี้นก ที่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เมืองเขาสวยดีนะ ที่แน่เราไม่เห็น สายไฟ หาอะไรกินก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว นี่ มีอะไรขายบ้างครับผม ผมหิวมากๆแล้ว
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that our love has capsized, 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 size, size, capsized, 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 size, size. Gotta find my way to you, way to you. No matter what I do, what I do.